บทสาธยายธรรม เรื่องเทวทัตตสูตร เมื่อลาภสักการะฆ่าคนชั่ว ดุจผลกล้วยฆ่าต้นกล้วย ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวัก พรหมสังยุต ทุติยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องรู้เท่าทันในโทษของลาภสักการะทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สังฆเภทอันน่าสลดใจ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ใช้อุปมาอันเฉียบคมถึงสามอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นถึงโทษภัยร้ายแรงของลาภสักการะ ที่สามารถทำลายล้างคนชั่วได้อย่างสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่าเทวทัตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าเทวทัตตะ เป็นนามของพระภิกษุผู้กระทำอนันตริยกรรม คือสังฆเภท เมื่อรวมกันแล้ว เทวทัตตสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพระเทวทัต หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงสัจธรรมอันน่าสะพรึงกลัวว่า ลาภสักการะย่อมฆ่าคนชั่ว ดุจเดียวกันกับผลกล้วยที่ฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ที่ฆ่าต้นไผ่ ดอกอ้อที่ฆ่าต้นอ้อ และการตั้งครรภ์ที่ฆ่าแม่อัสดร ฉะนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณภูเขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์ หลังจากที่พระเทวทัตได้ทำสังฆเภทและพาภิกษุใหม่จำนวนห้าร้อยรูปหลีกหนีไปได้ไม่นาน ในราตรีหนึ่ง ท้าวสหัมบดีพรหมได้ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งภูเขาคิชกูฏ จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้กล่าวคาถาโดยปรารภถึงพระเทวทัตขึ้นว่า ผลย่อมฆ่าต้นกล้วย ขุยย่อมฆ่าต้นไผ่ โดกย่อมฆ่าต้นอ้อ ลาภสักการะย่อมฆ่าคนชั่ว ดุจเดียวกันกับการตั้งครรภ์ที่ฆ่าแม่อัสดร ฉะนั้น คาถาของท้าวสหัมบดีพรหมนี้ เป็นการใช้อุปมาทางธรรมชาติที่เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ต้นกล้วน ต้นไผ่ และต้นอ้อ เมื่อออกผล ออกขุย หรือออกดอกแล้ว ก็จะถึงการวิบัติคือตายไป แม่อัสดร คือล่อตัวเมีย เมื่อตั้งครรภ์แล้ว ก็จะต้องตายในเวลาคลอดบุตร เพราะเป็นสัตว์ที่เกิดจากต่างสายพันธุ์ ฉันใดก็ฉันนั้น คนชั่ว หรือกาปุริสะ เมื่อได้รับลาภสักการะแล้ว ก็จะเกิดความมัวเมาประมาท นำไปสู่การทำบาปกรรมที่หนักยิ่งขึ้น และในที่สุดก็จะนำตนเองไปสู่ความพินาศฉิบหายฉะนั้นเหมือนกัน ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท และรู้เท่าทันในลาภสักการะ ขอให้เราจงอย่าได้หลงระเริงไปกับชื่อเสียง เกียรติยศ และทรัพย์สินเงินทองที่ได้มา แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาอยู่เสมอว่า สิ่งเหล่านี้เป็นดั่งดาบสองคม ที่สามารถให้ทั้งคุณและโทษได้ และจงใช้ลาภสักการะเหล่านั้นไปเพื่อการเกื้อกูลตนเอง และผู้อื่นในทางที่ชอบธรรม ไม่ให้มันมาเป็นเครื่องมือในการทำลายคุณงามความดีของเรา ดุจผลกล้วยที่ฆ่าต้นกล้วยฉะนั้น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้